สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่บริษัทขุนเดชยนตการ ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A 100% วันนี้นุ้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ เอาใจคนรักกระบะปั้นเงินล้าน มีทั้งกระบะตอนเดียว กระบะแคบ จะติดคอกติดตู้ เสริมแหนบและเพลาลอยเราก็มี เงินต้องเก็บ ตังค์ต้องออม ขุนเดชเข้าใจ เราจัดให้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,999 บาท ยังไม่พอ ทางเรายังมีโปรดีๆ ออกรถ0บาท เลือกรับดอกเบี้ย 0%นาน 12 เดือน หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79%ต่อปี หรือจะเป็นโปรขับฟรี 90 วัน เราก็มี แถมฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีประกันภัยให้ทุกคัน หากสนใจรับโปรนี้พิมพ์ 2999 เข้ามาได้เลยครับสำหรับท่านใดที่อยู่ไกลหรือไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน ทางเราก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยครับ รถสวยราคาย่อมเยาต้องที่ขุนเดชยนตการสำหรับวันนี้นุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ